เธอต้องเป็นของฉันคนเดียว
แมรี่ครับ คืนนี้แพนนี่เขาจะมาหาผมนะ
มาอีกแล้วเหรอ วันก่อนก็เพิ่งจะมาเอง นี่ถ้าคนอื่นมาเห็นเขาจะเป็นเรื่องใหญ่นะ ฉันไม่รู้จะช่วยยังไงละ
นะครับ ผมคิดถึงแพนนี่เขาจริงๆอ่ะ
แล้วเธอมาอ้อนฉันแบบเนี้ยฉันจะทำยังไงอะ ยิ่งใกล้เปิดกล้องถ่ายหนังเรื่องใหม่แล้วด้วย ไหนจะพวกแฟนคลับอีก
แมรี่เนี่ยเป็นผู้จัดการที่น่ารักที่สุดเลย ขอบคุณนะครับ
ทำไมเธอต้องรักคนอื่นนอกจากฉันด้วย ฉันรักเธอไม่มากพอหรือไง ถ้าฉันเป็นของเธอตั้งแต่ตอนนี้ เธอจะรักฉันคนเดียวไหม ฉันอยากได้เธอใจจะขาดอยู่แล้ว
แมรี่ ทำอะไรอ่ะ
เปล่านี่คะ
อ้าวแพนนี่คุณมาแล้วเหรอ ผมคิดถึงคุณจะแย่
บาสเมื่อกี้คุณรู้สึกแปลกๆหรือเปล่าอ่ะ
ไม่นะ ทำไมหรอ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกงั้นเดี๋ยวฉันขึ้นไปรอบนห้องนะคุณตามขึ้นไปล่ะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมตามขึ้นไปนะ แมรี่ คุณอยากเป็นของผมเหรอ
นี่คุณไม่ได้หลับเหรอ ทำไมคุณถึง
ผมได้ยินแล้วผมรู้สึกทั้งหมดแล้วแหละ ผมทำให้คุณได้นะ แต่ถ้าแพนนี่รู้ หรือคุณไปทำอะไรแพนนี่เนี่ย ผมไม่เอาคุณไว้แน่
นี่คุณกำลังจะหมายความว่า ให้ฉันเป็นเมียเก็บคุณเหรอ
อย่าสำคัญตัวขนาดนั้นสิ ผมก็แค่สนุกสนุก เล่นกับคุณชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นแหละ
เป็นผู้จัดการมาตั้งนาน ไม่คิดเลยนะ ว่าพระเอกดังอย่างคุณบาสจะมีรสนิยมแบบนี้
ถ้าผมไม่พูด คุณไม่พูดเนี่ย มันก็วินวินทั้งคู่นี่ ไม่มีใครเสียหาย
แต่ฉันเสีย นี่คุณจะให้ฉันใช้ผัวร่วมเหมือนนี่เหรอ ฉันไม่เอาด้วยหรอกนะ
แหม แกคิดว่าฉันชอบนักหรือไง ที่ต้องมาอยู่ต่ำกว่าแกอีเด็กบ้า
โอ้ยหยุดทะเลาะกันได้แล้วน่ารำคาญ
งั้นคุณก็เลือกมาเลยว่าคุณจะเอายังไง
แพนนี่ ผมรักคุณนะ แต่บางทีเรื่องบนเตียงของคุณเนี่ย มันน่าเบื่อไปหน่อยอะผมก็แค่อยากลองอะไรใหม่ๆบ้างอะ
กับพี่เจเนี่ยนะ
ฉันว่าให้บาสเขาลองก่อนไหม แล้วค่อยมาตัดสินว่าฉันหรือแก ที่มีดีกว่า
เรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย ฉันจะไปบอกนักข่าวให้หมดเลยว่าพวกแกสองตัวเป็นยังไง
ถ้าคุณคิดว่าจะออกไปง่ายๆเนี่ย คุณก็ลองดูดิ
ถ้าแกเป็นอะไรไป ก็คงไม่มีใครรู้หรอกเนาะ เพราะเนี่ยเป็นบ้านลับๆของบาสแม้แต่นักข่าวยังไม่มีใครรู้เลย
นี่พวกแกจะทำอะไรอ่ะ ไม่